ภารกิจ จำเป็นนะ หิมะมาก็ต้องกวาดหน้าบ้าน แล้วก็มาหลังบ้าน ฝั่งนี้จะเป็นหลังบ้าน จากนั้นก็จะให้อาหารนก เป็นขนมปังหั่นใส่กล่องไว้ ลื่นเดินต้องคอยระวัง บนหิมะไม่ค่อยลื่น จะลื่นบนพื้นไม้ 3 นาที นกจะกินอาหารหมดเกลี้ยงเลย ไวมาก โอ้ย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  ทำอย่างนี้ทุกวัน